หมดเกือบหมดใส่ต้นนูก่อนใส่ต้นนูก่อนใส่ต้นนูก่อนน้ำไหลหมดแล้วนั่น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 โดนละโตรงนี้เห็นบ่อเลยอ่ะนั่นอุ้ยอันนี่น้องรักปิดปิดอายเขาเรี่ยวปิดปิดปิดเร็วปิดเร็ว

ตัวเองมีอ่างน้ำอันนึงจำไม่ได้หรอกัยเท่านี้ตัวเองไม่มีความจำหรอกว่าตัวเองจะเป็นอะไรขนมสุดๆขนกสุดๆอ่างน้ำอันหนึ่งเล่นทุกวันท้องว่านต้องรักทันานจะได้เล่นน้ำแล้วต้นไม้เนี่เองนี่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 มาดูลูกสิมาดูลูกสิ

อุ้ยนน้เขาไปยังหมดเลรอครับยืออ่อยืนนั่นแหละย้ายข้นต้นไม้ต้นไม้รถต้นไม้เออหมดล้านเราไม่เป็นไรเลยรถต้นไม้มาแล้วพื้นต้นไม้มันขึ้นเลยอ่ะใช่เฮ้ยรถต้นไม้แล้วันเขียวระวังโดนน้ำตะเกีงเฮ้ยตะเกียพอแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยรถต้นไม้นู่นต้นไม้นู่นเดีวนู่นรถต้นไม้เลย รถน้ำต้นไม้หน่อยรถต้นไม้หัวหัวหัวพี่ก็อยากเล่นด้วยนะยายายาพี่จะเนียนพอดีกว่าพอพี่จะเนียนแม่ไปเอาอันนี้ก่อนพ้าคนหนู่อยอย่ารักตัวพี่รันจะเนียนเล่นด้วยที่เนี่ยพี่รันเล่นมัากเลยพี่รันอย่าให้เปียกนะ หรักน้ำมากสนุกดิเออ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 ไอ้อ่างงนู้นเอาน้ำใสอ่างกันมั้งเปล่าออกกอ่ะใช่ครับรับก่อนหน่อยอ้าเข้ามาเข้ามารถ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 ให้เตยมมา Không. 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 khó lắm nó đều mấy sao bài nữa khó lắm nó khó léo đều mấy bài nữa <laughs> léo, đều mấy bài <laughs>